เชิญทำบุญด้านนู้นหน่อยนะคะเล่นเกมกันให้สนุกนะคะ
นี่แม่กับยายคุณทำอะไรเนี่ย
ค่ะ 2,000 บาทค่ะ ก่อน พามันมาทำไม
แม่ครับยายครับ ผมไม่ได้พามินมากวนแม่กับยายนะครับ ผมอยากพามินมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ และตัวมินเองเขาก็อยากขอคืนดีด้วยครับ
ฉันไม่คืนดีอะไรกับมึงทั้งนั้นนะอีลูกปีศาจ
แม่
กูรู้นะว่ามึงมาทำไม แม่มึงสั่งให้มึงมาป่วนกู จนกูวีนแตกต่อหน้าสาธารณชนใช่ไหม กูรู้ทันมึงหรอกนะ อย่าฝันไปเลย
คนที่เขาชอบคิดแง่ร้ายกับคนอื่นตลอดเวลาเนี่ย มันสะท้อนถึงจิตใจคนนะคะ
มิน
ที่ฉันมาวันนี้ ฉันตั้งใจจะบอกพวกคุณทั้งสองคน ว่าฉันกับกรณ์ เราเป็นแฟนกัน คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ตามใจค่ะ
ได้ มึงอยากได้ลูกกูมากใช่ไหม สิ
มันคือ เบอร์หนึ่ง น้ำปลา
รางวัลที่หนึ่ง
เลขที่หนึ่งคือน้ำปลาเหม็นเหม็นมันเหมาะกับคนเน่าๆอย่างแกรู้ป่ะ
อย่าหวังเลยนะ ว่ามึงจะได้ไข่ลูกชายกู
หรอคะ แล้วที่ฉันบอกว่า ฉันมีข้อต่อรองล่ะคะ
อะไรของมึง
มาทำงานการกุศล แต่จิกเงินบริจาค
มึงพูดอะไร
นี่ อีมิน มึงระวังปากตัวเองดีๆนะมึงกล้าพูดอย่างนี้กลางงานเดี๋ยวคนอื่นเข้าใจผิดหมดเดี๋ยวกูฟ้องมึงนะหมิ่นประมาทเนี่ย
แม่ยาย เรื่องจริงหรือเปล่า
ใครจะไปทำอย่างนั้นหรอ
ฉันมีหลักฐาน
หลักฐานอะไร อีมินแกลบทิ้งเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวคนอื่นเข้าใจผิดหมด
ไม่ลบ เอ๊ะส่งให้ใครดูดีนะ มาดามเป็ดส่งให้มาดามเป็ดดีกว่า
อีมิน
หลานค่ะหลาน
เป็นถึงนายกสมาคมแต่เรียกคนอื่นว่าอี ไม่สมกับภาพลักษณ์ผู้ดีที่สร้างไว้เลยนะคะ
นี่ กูจะบอกให้นะ คำว่าอี กูมีไว้ใช้กับคนอย่างพวกมึงเท่านั้นแหละ แล้วถ้าทนฟังไม่ได้แล้วก็ เลิกคบกับหลานกูไปสิ
ก็ฉันจะคบ จะทำไม พวกคุณสองคนต่างหากต้องเลิกเป็นแม่เลิกเป็นยายแฟนฉัน
แม่
เกลียดเธอไม่ลงแล้ว มันรักเธอกว่าเดิม ด้วยซ้ำไป ทั้งที่ใจอยากฝืนและเดินจาก